สวัสดีครับผม Jons GixXer นะครับ นี้ก็จะพามารื้อนะครับ เจ้า Skipper 150cc ครับเบื้องต้นก็ดูน้ำหยด น่าจะเกิดจากพวกเฟืองท้ายนะครับ คันนี้ เครื่องเสียงดังมาก ก็เลยเอามา overhaul ใหม่ นี่ครับมีน้ำมันเฟืองท้ายครับ น่าจะหยดมาจากเฟืองท้าย แต่ยังไม่ได้แกะดูนะ เดี๋ยวมาแกะดูอีกที เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ เครื่องดังมาก เบรกขวากำไม่ได้ครับ ต้องใช้เบรกซ้าย ตัดไม่ติดอีก สักครู่นะ มือมันนี่ไม่ได้ บิดไม่ได้ กัดยาก สตาร์ทมือไม่ติดนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเท้าเลย ไม่ติด อันนี้ก็เป็นคาบูแดกแล้วนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เบื้องต้นก็มีน้ำมันเฟืองท้าย เดี๋ยวมารื้อเครื่องดูว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดให้ฟังเสียงเครื่องหน่อย สตาร์ทอยู่นานเลย ใกล้ติดละ เลยมาถ่ายให้ดูที สตาร์ทไม่ติดเลย โห ติดยากมาก ไม่ไหว รื้อเลยดีกว่า สตาร์ทไม่ติดสักที เดี๋ยวรื้อเลยครับ สรุปแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรื้อกันเลย ตอนนี้ก็อาจจะลงคลิปมั่วๆหน่อยนะ เพราะว่ามันตอนนี้งานเยอะหลายคันเลยครับ ไหนจะกอริลล่าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือไล่สายไฟนะครับ เดี๋ยวต้องส่งทำสีใหม่นะ สีมันต้องไปแก้สติกเกอร์มันติดผิดจุดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ zx คันนั้นก็ยังไม่เสร็จนะครับ เอาแข้งไปทำใหม่ แล้วก็ Dio อีกคันหนึ่งครับ Dio นี้ก็ยังไม่ได้เริ่มเลย อาจจะลงคลิปแบบสลับกันหน่อยนะครับตอนนี้ แต่ก็ยังตามที่ EP ได้นะ เพราะเดี๋ยวจะขึ้น EP 1 EP 2 ไว้ครับ ว่าคันไหนเสร็จแล้ว ก็ตามดูนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ครับ เดี๋ยววันนี้ก็มารื้อคันนี้ก่อน อะไรวะ ตอนนี้ก็ยกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นก็นี่เยิ้มหมดเลย ข้างใน ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึง ข้างในนี้เยิ้มหนักมาก ไปยันเฟืองท้ายนะครับ ดูใต้นี้ก็รู้นะ เดี๋ยวเรามาแกะเสื้อฝาเขาเหวี่ยงกันนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม เพราะเครื่องดังมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาเลือกไปพร้อมๆกันครับ ช่วงนี้รถทำช้าหน่อยครับ มันหลายคันเกิน แล้วต้องรออะไรอีก เพราะรุ่นนี้อะไรน่าจะ นานเลยครับ อะไรหายากอยู่พอสมควร ถ้าหาในไทยไม่ได้จริงๆก็ต้องสั่งจากต่างประเทศนะครับ สั่งจากต่างประเทศก็ใช้เวลานานเลย ช่วงนี้ส่งของไม่ค่อยได้เลย เสื้อตัวใหญ่มากครับ เขม่าลูกเยอะมากนะครับ น้ำมันหนาเผาไหม้ไม่หมดนะครับตรงนี้เป็นเขม่า เดี๋ยวแกะให้ดูเป็นชั้นๆเลย นี่เป็นชั้นๆเลยนะ เผาไหม้ไม่หมด ลูกก็ติดนะครับเห็นรอยไหมข้างใน ลูกติดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเสื้อมันจะควานได้แล้วว่าเป็นวีเนียมเลยเนี่ย เห็นรอยชัดเลย ถ้าควานไม่ได้อาจจะต้องตีปอกนะครับ รอย เยอะมาก เดี๋ยวมาแกะลูกกัน ลูกติด เป็นรอยเต็มเลยครับ เป็นรอยแบบโอ้โห สักๆเลยอะ ดูดิ เป็นเส้นเลย แต่ข้างบนสวยมากนะ มีรอยนิดหน่อย อันนี้คือลูกหลวมนะ ไอเสียมันลอดออกมา อันนี้คือลูกหลวมแล้ว ทีนี้ลูกติดแน่นอน เดี๋ยวควานลูกใหม่ ข้อเหวี่ยงยังแน่นอยู่ ข้อเหวี่ยงยังแน่นอยู่ครับ ใช้ได้ เขามีเปลี่ยนลูกเป็นแหวนอย่างเดียว ควานเสื้อนะครับ เสื้อเนี้ยไม่รู้มันจะควานได้หรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยประเด็น เสร็จแล้วนะครับกับเจ้า Skipper นะครับ อันนี้ไม่ตอน เอาขึ้นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะว่ามันเอาขึ้นยากมาก มันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทำคนเดียว ก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้ มันเป็นบูชเป็นแกนกลางอะผม มันเอาขึ้นยากมันเป็นบูชตัวกลางข้างใน ก็ไอตัวนี้มาประกบอีกทีนะครับเนี่ย มันก็เลยเอาเครื่องขึ้นยากมากก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ อากาศเย็นนะตอนเช้า เครื่องเงียบๆเลยครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับมันงานเยอะมาก เหลือตั้งหลายคันที่ต้องทำนะครับ โซล่าก็ใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ